คุณผู้ชมคะเด็ก
ยาเสพติดและปปงยึดทรัพย์
ยาเสพติดนะคะการนำเสนอข่าวและการ
10 ไร่ขณะเดียวกัน ของกลางได้หลายคดี ยาไอซ์น้ำหนักกว่า 4 กิโลกรัม
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อก้าครับ
กล้าสูบบุหรี่มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ประมาณป.5 ป.6
กล้ารู้ใช่ไหมว่ามันไม่ดี
ธรรมดาที่บ้านผมก็สูบกัน ผมไม่เห็นเป็นไรเลย มันเท่มั้งพี่ ควันออกจากปากอะ
แต่ถ้าตอนนี้ยังรู้ว่ามันไม่ดีอ่ะยังจะทำต่อไปไหม
เฮ้ยเธอเป็นไงบ้างวะ เช็คที่ถ่ายมายัง
เออ กำลังดูดูอยู่อ่ะ แล้วคืนนี้มีถ่ายใช่ป่าวะ
ชื่อแมนครับ
เที่ยวแบบนี้ประจำไหมแมน
ประจำพี่ เวลาว่างมันเยอะไม่รู้จะไปไหนด้วย
แล้วแมนมีตัวช่วยทำให้มันสนุกไหม
ตัวช่วยเหรอ ก็มีนะพี่ เวลาเที่ยวผมก็จัดเต็มตลอด
แต่แค่กินเหล้านี่มันก็สนุกได้พี่ว่า ก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าของพวกนี้ไม่ดี
ก็รู้ครับ เหมือนพี่อ่ะ พี่ก็ดูดบุหรี่ พี่จะมาถามผมทำไม พี่รู้มันไม่ดีนี่
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแมนครับ
แมนเที่ยวแบบนี้ประจำปะครับเนี่ย
ก็ประจำพี่
เออเหรอ ว่าไง
เอ้ยเป็นไงบ้างวะ
อืม กูก็ตัดคำไปพลางๆว่ะ เนี่ยชายน้องแม่เนี่ย แม่งเอากูจุกเลย
เออจะได้เสร็จๆสักที
เออ
พรุ่งนี้เจอกันเช้านะเว้ยอย่าสายนะมึง
โอเคพรุ่งนี้กูไม่สายหรอกเจอกันเจอกัน
พี่เวลาว่างผมเยอะผมไม่รู้จะไปไหน
เฮ้ยตัดต่อหนังไปถึงไหนแล้ววะ
เฮ้ยเดี๋ยว กูว่าหนังที่เราทำกันอะ กูไม่รู้ว่าแม่งจะสื่อได้มากน้อยแค่ไหนอะ ในการที่เรามาทำหนังรณรงค์กันอะ โดยที่ตัวเองยังไม่ได้เริ่มอะ กูว่าแม่งตลกว่ะ กูว่ากูจะเลิกบุหรี่แล้ววะ
ของแบบนี้มันต้องเริ่มด้วยที่ตัวเองก่อนปะวะ มันก็เหมือนกับหนังที่เรากำลังจะทำไปเนี่ย
แล้วว่าคนดูอะ เขาจะทำกันได้ปะวะ